หลังจากที่เราได้ทำโครงร่างของคอร์สแล้วเนี่ยเราก็สามารถจะ มาใส่หมายเหตุหรือว่าบันทึกให้กับแต่ละส่วนได้ อย่างเช่น ในส่วนของ คอร์สเนี่ย เราก็อาจจะใส่หมายเหตุไปว่า รายละเอียดของคอร์สนั้นคืออะไร วัตถุประสงค์ของคอร์สนะ แล้ว ผู้ที่จะมาเรียนคอร์สนี้เนี่ย ต้องมีความรู้พื้นฐานอะไรบ้าง ต้องเตรียมอะไรบ้าง แล้วก็สิ่งที่ ผู้เรียน จะได้รับหลังจากที่ได้เรียนคอร์สนี้เสร็จเนี่ยคืออะไร เราก็ ตั้งเป็นเป้าหมายหลักๆอย่างนี้เอาไว้ หรือในส่วนของ หมวดหมู่นี่เราอาจจะบันทึกไว้ว่าหมวดหมู่เหล่านี้อะไรคือสิ่งสำคัญที่เราควรจะสอนให้ผู้ชมนั้นได้เรียนรู้ หรือ ในแต่ละเรื่องเนี่ย เราอาจจะใส่หมายเหตุอะไรที่ เราควรจะสอนให้กับผู้ชม อย่างเช่นการบันทึกเสียงนี่เราอาจจะ ใส่หมายเหตุไปว่า ควรให้ผู้ชมนั้น ได้มีการทดสอบการบันทึกเสียงก่อน ก่อนที่จะบันทึกงานจริง และการใส่หมายเหตุต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราต้องการใส่ที่ส่วนไหนให้เราคลิกไปที่ส่วนนั้น แล้วก็กดปุ่ม เอฟ สี่ บนคีย์บอร์ด หรือ คลิกไปที่ ไอคอนโน้ต มันก็จะเปิดหน้าต่างโน้ตขึ้นมา จากนั้นเราก็สามารถจะป้อนข้อความต่างๆลงไป สามารถจะ ปรับเปลี่ยนรูปแบบต่างๆ ทำไฮไลท์ใส่ รูปภาพ ใส่ ไฮเปอร์ลิงก์ก็ได้ อย่างเช่น ผมก็จะเขียนว่า รายละเอียด ของ คอร์ส สิ่ง ที่ผู้เรียน ควรจะมี นี่ก็เป็นตัวอย่าง เมื่อต้องการจะบันทึกแล้วก็ปิด เราก็คลิก ที่ด้านนอกของหน้าต่างโน้ต มันก็จะเป็นการยุบ แล้วก็จะมีไอคอนปรากฏขึ้นมา เมื่อเราเอาเมาส์ไปวางเราก็จะเห็นรายละเอียด หรือเมื่อคลิก มันก็จะเปิด หน้าต่างโน้ตขึ้นมา ซึ่งเราก็สามารถจะแก้ไขได้ เมื่อแก้ไขเสร็จก็คลิกไปที่ด้านนอก ก็จะกลับ ไปแสดงผลปกติ หรือ ในการบันทึกเสียงเราก็อาจจะ ตั้งโน้ตไว้ว่าให้ผู้ชมนั้นได้มีการทดสอบก่อนบันทึกจริง เราก็ คลิกไปที่ หัวข้อการบันทึกเสียงแล้วก็กดปุ่ม เอฟ สี่ ใส่หมายเหตุลงไป เมื่อป้อนเสร็จแล้ว เราก็คลิกด้านนอก นี่ก็จะเป็นการใส่โน้ตต่างๆ เพื่อบันทึกสิ่งต่างๆ ในสิ่งที่เรารู้ในสิ่งที่เราควรจะบอกให้กับผู้ชม เพื่อจะทำให้งานของเรานั้นตรงตามสิ่งที่เราต้องการ